เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติมอหาดใหญ่ ได้มีพิธีเปิดงานโอท็อปทั่วไทยชายแดนใต้ก้าวไกลสู่อาเซียน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายกฤษดาบุญราช งานโอท็อปทั่วไทยชายแดนใต้ก้าวไกลสู่อาเซียน มีผลิตภัณฑ์โอท็อปจากทั่วประเทศจำนวน สี่ร้อยสามสิบ บูธเปิดจำหน่าย นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ นิทรรศการอาเซียน และการจำหน่ายสินค้าจากความร่วมมือ ไอ เอ็ม ที จี ที โดยงานจะเปิดจำหน่ายสินค้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติมอหาดใหญ่